र ना र ना।
ครับผม
มีเหตุการณ์ต้องบอกว่าปีที่แล้วค่ะวันที่ 15 เดือนเมษาเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราสื่อกับในเรื่องของโลกวิญญาณได้
ครับ วิญญาณ
ใช่ก็คือว่าในเรื่องของวิญญาณก็คือว่าน้องสะใภ้ค่ะต้องบอกว่าเจอกันครั้งแรกแล้วน้องอ่ะ
ครับ ครับ
มี ค่ะ
เห็นคุณนี้บอกว่า เวลามีคนเดือดร้อนน่ะ
ค่ะ
ต้องการความช่วยเหลือเนี่ย ก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่า
ผีเข้า
เป็นมือปราบ สัมภเวสีอันนี้จริงป่ะครับ
จริงค่ะ
ทุกคนครับ
लागे नहीं।
ทุกคนครับและตรงนี้นะครับผมมายืนอยู่หน้าบ้านของคนที่เขานับถือเทพในศาสนาอินดูนะครับ แล้วเทพองค์นี้นะครับคือเจ้าแม่ลักษมีนะครับเป็นเทพีแห่งความร่ำรวยและความรักนะครับ แล้วผมจะพาทุกคนมาดูกันนะครับว่าทำไมเขาถึงนับถือเทพองค์นี้มากและมีความเชื่อความศรัทธามากมายโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวไป หาตัวจริงกันเลยนะครับว่า เธอคนนี้คือใครและทำไมถึง ศรัทธา ลักษมีองค์นี้มากนะครับผมแม้แต่หน้าบ้านนะครับดูครับหน้าบ้าน ยังเป็นรูปของเจ้าแม่ลักษมี โอเคนะครับทุกคน
नजरिया लागे।
นี่คือองค์หญิงแห่งเมือง อ๋อไม่ใช่ตอนนี้นะครับผมมาอยู่กับคนที่เขานับถือ เจ้าแม่ลักษมีนะครับ
ค่ะ
ชื่อคุณนีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณนีนะครับบอกผมหน่อยครับว่าทำไมถึงได้มีความศรัทธาและองค์ของเจ้าแม่ลักษมีครับ
ต้องบอกว่าเริ่มต้นจากการที่ป่วยก่อนนะคะแล้วก็ป่วยเยอะจนมีคนทักอะค่ะว่า มีพระแม่ลักษมีอยู่กับตัวนะคะมานานแล้วแต่ว่าช่วงนั้นอะไม่เชื่อค่ะ
ครับ อื
แล้วก็มีเหตุการณ์ที่แบบทำให้ป่วยหลายเรื่องแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้มีความทุกข์แล้วก็ในเรื่องของทำให้อยาก
ม ครับ
ไม่อยากทำงานแล้วอะไรเงี้ยค่ะจะมีปัญหาเรื่องวันโกนวันพระ
อืม
หลังจากนั้นพอไปรับมาก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นค่ะในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานประสบความสำเร็จค่ะ
อ๋อ
ปังมากด้วย
และเห็นบอกว่าในบ้านนี่มีองค์แม่อยู่ในบ้านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวจะให้คุณนีนะครับได้พาไปเยี่ยมชมองค์แม่ที่อยู่ในบ้านนะครับ
ได้เลยค่ะ
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวพาเข้าไปในบ้านเลยนะครับโอเคครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ
रे नजरिया।
लागे नहीं कहीं।
ทุกคนครับและตอนนี้นะครับผมก็มานั่งอยู่กับคุณนีนะครับที่มีความเชื่อและความศรัทธาของ องค์แม่ลักษมีนะครับเทพแห่งความรักและความร่ำรวยนะครับทุกคน ว้าวครับคุณนีครับ
ค่ะ
สวยมากเลยนะครับ <laughs> แล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณนีเดี๋ยวขอถามคุณนีก่อนเลยนะครับว่า เป็นมาไงครับถึงได้มา นับถือองค์แม่ลักษมีนะครับ
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้คือป่วยอะค่ะป่วยเยอะแล้วก็ไปรักษาที่ไหนก็ไม่หายอะค่ะจนไปหาตามเขาเรียกว่าอะไรเราพึ่งซึ่ง วิทยาศาสตร์ไม่ได้ก็ไปพึ่งไสยศาสตร์อะค่ะทีนี้ ไปดูตามพระตามคนที่มีองค์คนที่มีทรงต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามีพระแม่องค์พระแม่ลักษมีอยู่กับตัวให้รับมาบูชาแล้วก็จะหายป่วยค่ะตอนนั้นก็ไม่เชื่อ
แล้วตอนนี้คือหายป่วยเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะเพราะว่าไปรับมาแล้วค่ะ
ก็คือจะเป็นพวกความดัน
ความดันแล้วก็เป็นพวก ภูมิแพ้เรื้อรังเป็นปวดหัวแบบรุนแรงที่แบบกินยาแล้วไม่หายอะค่ะประมาณนี้จะปวดทุกวันโกนวันพระด้วยค่ะปัญหา แต่ตอนนี้หายหมดแล้ว
แล้ว อ๋อครับก่อนหน้านี้เห็นคุณนีบอกว่ามีเหมือนมีองค์
ใช่ค่ะ
เป็นไงมาครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือการมีองค์ในที่นี้ก็คือว่า คือเรามีมานานแล้วอะค่ะแต่เราอะยังไม่เขาเรียกอะไรไม่บูชายังไม่ได้รับเปิดเนตรเข้ามาอยู่กับตัวเราซึ่งคำว่าคนมีองค์ก็คือคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วเป็นในสายยานเดียวกับที่เรากำเนิดมาตั้งแต่แรกคือทุกคนเนี่ยจะมีเหมือนกันหมดนะคะต้องใช้คำนิยามนี้ว่าทุกคนมีหมดว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะ เหมือนเราเจอพ่อกับแม่ค่ะถ้าเราเปรียบเหมือนคนมีองค์เนี่ยถ้าเรารับองค์ของเรามาชีวิตเราก็จะปังแล้วก็รุ่งเรืองอันนี้ในสายของคนที่ต้องใช้วิจารณญาณในการ ฟังนะคะว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อค่ะเพราะบางคนก็อาจจะไม่ได้เชื่อทางด้านนี้เลย ค่ะ
เห็นคุณนี้บอกว่า เวลามีคนเดือดร้อนน่ะ
ค่ะ
ต้องการความช่วยเหลือเนี่ย ก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่า
ผีเข้า
เป็นมือปราบ สัมภเวสีอันนี้จริงป่ะครับ
จริงค่ะ
ทุกคนครับและตรงนี้นะครับ ผมเพิ่งทราบเมื่อสักครู่นี้เองอะครับเขาเพิ่งบอกมาว่าเขาเนี่ยรับช่วยเหลือชาวบ้านแต่ตอนแรกผมไม่รู้นะครับว่าไอการที่เขาช่วยเหลือชาวบ้านน่ะเขาช่วยแบบไหน พอคุยไปคุยมานะครับ คือคอยเป็นมือปราบสัมภเวสีนะครับครับผม
มีเหตุการณ์ต้องบอกว่าปีที่แล้วค่ะวันที่15เดือนเมษาเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราสื่อกับในเรื่องของโลกวิญญาณได้
ครับ วิญญาณ
ใช่ก็คือว่าในเรื่องของวิญญาณก็คือว่าน้องสะใภ้ค่ะต้องบอกว่าเจอกันครั้งแรกแล้วน้องอ่ะ
ครับ ครับ
มีเขาเรียกอะไรอ่ะมีวิญญาณตามมาซึ่งเราอ่ะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเขาเรียกว่าตาเนื้อไม่เห็น ซึ่งช่วงนั้นอ่ะมันทำให้เราเห็นว่าวันที่15เป็นวันที่เขาต้องทำบุญกันแต่น้องเขาไปเที่ยวน้ำตกบ่อทรายที่ท่าตะเกียบ
ครับ ครับ ครับ
แล้วทีเนี้ยเขาไปเจอผีเข้าไว้ง่ายผีเข้า
ฮะผีเข้า
คือผีเข้านี่คือต้องมีที่มาด้วยนะคะว่าผีเข้าก็คือเป็นเด็กผู้ชายเขาถูกฆ่าตายตรงนั้น
โอ้ครับ
แล้วเขาก็มาเหมือนกับมาตำมาเขาเรียกว่าอะไรมันจูนกันติดอะค่ะเขาเรียกว่ามันจูนกันติดกับน้องคนนี้ก็เลย
โอ้ ครับ อ๋อ
เข้า
ครับ
พอเข้าปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแสดงอาการออกมาทาง ทางการแพทย์ก็คือป่วยปวดท้องปวดท้องปวดท้องมากน้องก็บอกว่าอุ้ยปวดท้องมากเลยแต่จริงๆน้องบอกว่าน้องไม่รู้สึกตัว
ป่วย
เขาไปฉี่ปุ๊บก็ตำเข้าเลยเขาบอกเห็นอะไรดำๆเนี่ยวิ่งผ่านเข้าตัวเขาชนตัวเขา
อืม โอ้ขนลุกมาเลยครับดำดำ
แล้วพอใช่แล้วพอเขาวิ่งผ่านปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปโรงพยาบาลที่ท่าตะเกียบไปรักษายังไงก็ไม่ได้ก็คือว่าถามว่าชื่ออะไรน้องก็บอกว่าเขาชื่อบัวผันร่วมธรรมเป็นผู้ชายอายุ 19หมอเขาก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมถึงพูดจาแบบนี้เพราะน้องเขาได้เป็นผู้หญิง
ครับ ครับ
พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็เลยให้ทางเนี่ยค่ะไปสื่อสารกับน้องเขาไปสื่อสารแล้วก็คือคุยกันรู้เรื่องว่าเขาตายตรงที่น้ำตกบ่อทรายอยากให้ช่วยอยากให้เอาบุญให้หน่อย
อืม อ๋อครับ
ส่งบุญให้หน่อยเพราะว่าตายมาพ่อแม่ไม่รู้เลย
อืม
อันนี้คือจุดเริ่มต้นคือเหมือนกับลวงมาฆ่าน้องเสียชีวิตไปพ่อแม่ก็ไม่ได้ทำบุญให้
ไม่รู้เลย อ๋อ อ๋อครับ
ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือเหตุการณ์เริ่มต้นหลังจากนั้นมาก็เห็นวิญญาณช่วยวิญญาณเรื่อยมาวิญญาณก็มาขอชื่อส้มก็ตามน้องคนนี้มาเหมือนกัน
อืม ครับ อืม
จากรีสอร์ท ก็ขอบุญตอนกลางคืนก็มาเข้าน้องคนนี้อีก ก็ให้เรากรวดน้ำให้เราก็กรวดน้ำให้เขาบอกว่าเรามีความเมตตาก็ให้เรากรวดน้ำประมาณนี้ค่ะ
อืมครับ อ่ะแล้วอยากรู้ว่าเวลา
ไปช่วยใช่ไหมคะ
ไปโดน ไปช่วยเหลือคนที่เขามีโดนของก็ดีหรือว่าผีเข้าเนี่ย
วิญญาณเข้า
มีอาวุธประจำกายไหมครับ
มีค่ะก็จะเป็นกริดอันนี้ค่ะเป็นมีดกริดอันนี้นะคะ
อุ้ย โห เดี๋ยว
ซึ่ง
ผมตกใจมากเลยเดี๋ยวก่อนคือเห็นที่สวยอย่างนี้แล้วใส่ชุดแบบนี้นะครับใส่ชุดนางเอกหนังอินเดียนะครับแต่ว่า มีมีดกิบนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วมีดกิบนี้สวยมากเลยนะครับอันนี้ได้มาจากทางไหนครับเนี่ย
ทางภาคใต้ค่ะ
ภาคใต้เหรอครับ
ใช่
ผมขอจับได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ต้องยกมือให้ก่อนนะครับขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
นี่ครับนี่คือมีดกิบนะครับเป็นอาวุธประจำกายของคุณนีนะครับเวลาไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากวิญญาณร้ายนะครับโอ้โหมีดกิบสวยมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ลงอักขระ108ยันมาเรียบร้อย
อืมอ๋อคือมีดก็จะมีอักขระมียันนะ
บนใบมีด ใช่ค่ะมีความเขาเรียกลงอักขระแล้วก็มีการเปิดมาเรียบร้อยแล้วการเจอมาเรียบร้อยแล้ว
อืม อืมครับโอ้โหคือตอนนี้ผมว่ารู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยครับผมไม่เคยมาทำรายการแบบ
ค่ะ เสียเป็นพ่อแก่
ประมาณนี้ครับแต่วันนี้ผมก็ได้มาเจอแล้วครับเรื่องเหลือเชื่อ ที่ว่ารอการพิสูจน์ หรือว่าคุณนีก็อาจจะเห็นแล้วว่ามันมีจริงนะครับผม
ใช่ ใช่มีจริงใช่ค่ะ
โอเคครับแล้วคุณนีวันนี้คือจะพาผมไปเที่ยวไหนครับ
วันนี้จะพาไปตามรอยที่วัดแขกที่สีลมค่ะ
อ๋อวัดแขกสีลมเป็นวัดดังๆที่ว่าเหล่าดาราเขาจะ
ไปกันเยอะ
ไปกันเยอะไปกราบไหว้
ใช่ค่ะสายมูต้องไปไหว้แน่นอนค่ะรับรองว่าปังทุกคน
ก็เป็นจุดศูนย์รวมของเทพ
ใช่ค่ะ
อินดู
ในฮินดูเลยใช่ค่ะ
อ๋อครับมี พระพิฆเนศ
จะมีพระพิฆเนศมี
ครับ
เขาเรียกว่าพระขันธกุมารมีพระแม่อุมาพ่อศิวะแล้วก็มีพระแม่ลักษมีนะคะแล้วก็พระวิษณุหรือพระนารายณ์อะค่ะอยู่ที่นั่น
อ๋อ คือที่นั่นคือแบบว่าเป็นต้นกำเนิด
ต้นกำเนิดค่ะ
ของเทพที่มาอยู่ที่ไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
เทพทางอินดู
ฮินดูค่ะมีอายุกว่า100 กว่าปีแล้ว
อืม อุ้ย100 กว่าปีอ๋อใช่ครับเห็นได้ยินอยู่นะครับโอเคครับทุกคนครับแล้วเดี๋ยวผมกับคุณนีมือปราบสัมภเวสีนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ก็คือคุณนีก็จะพาผมไปกราบไหว้นะครับ
ค่ะ
ที่วัดแขกนะที่สีลมนะครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเดินทางกันไปเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับ
ที่วัดแขกค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกัน ค่ะ ค่ะ
สุดยอดมากเลยครับคุณนีมือปราบสัมภเวสีนะครับ โอเคครับ
कहीं और नजरिया लागे नहीं कहीं और, ओ नजरिया लागे नहीं कहीं और, नजरिया लागे नहीं कहीं और, लागे नहीं कहीं और, लागे नहीं कहीं और।